อีกหนึ่งปัญหาสำหรับคนที่เลี้ยงหนูนานะคะ ที่ขายเฉพาะพันธุ์ มันก็เป็นปัญหาหลักเหมือนกันที่หนูทำยังไงหนูถึงไม่กินอาหารนะคะ วันนี้เลยข่อหล่อก็จะมาแชร์คลิปเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูหรือว่าปรับสภาพหนูแบบไหนเพื่อที่จะให้เขากินเก่งกินอาหาร แล้วก็ทำให้เขาเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำให้เราไม่ประสบปัญหาที่ว่าลูกค้าติดต่อมาปุ๊บบอกว่าอุ๊ยทำไมหนูไม่กินอาหารคะ มันก็เป็นปัจจัยหลักที่สำคัญสำหรับคนเลี้ยงหนูนาเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้ข่อหล่อแข่แหล่ด้วยก็ขอบคุณ
ก็สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังติดตามบ้านหนูอินดี้หนึ่งหนึ่งห้าอยู่นะคะ กับข่อหล่อแข่แหล่คนเดิมนะคะ เกิดเพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้กดติดตามก็รีบรีบกดติดตามข่อหล่อแข่แหล่เลยนะคะ ติดตามตรงนี้นะคะ กดคำว่าติดตามที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ข่อหล่อแข่แหล่มีแรงในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆ แล้วก็มีแรงใจในการทำเผยแพร่ความรู้แชร์ประสบการณ์มากมายที่ข่อหล่อประสบมาเกี่ยวกับอาชีพการเลี้ยงหนูนาขายนะคะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ
อ่า วันนี้เลยข่อหล่อจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าวิธีในการทำอย่างไรให้หนูเรา กินอาหารแบบเก่งๆนะคะจะทำให้
นะคะอ่า วันนี้เลยข่อหล่อจะมาแชร์ประสบการณ์หรือว่าวิธีในการทำอย่างไรให้หนูเรากินอาหารแบบเก่งๆนะ
ทำให้แบบ อย่างที่เพื่อนๆทราบนะคะ ว่าตัวที่ฟาร์มหนูเองหรือว่าข่อหล่อก็จะจำหน่ายเฉพาะพันธุ์ไม่ได้ขายเนื้อเนาะเพราะฉะนั้นปัญหาหลักๆที่ลูกค้าจะถามมาเรื่อยๆเลยว่าเฮ้ยทำไมหนูไม่กินอาหาร คือหลายๆที่เนาะครั้งแรกเลยเราขายเราก็ขายลูกค้าก็ต้องทักแบบว่าเขากินอาหารอะไรหนูกินอะไรแบบนี้เพื่อป้องกันที่แบบซื้อไปแล้วหนูไม่กินอาหารนะคะข่อหล่อก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ในสิ่งที่เราได้ทำจากประสบการณ์โดยตรงของเราเนาะจะแบบจากที่ผ่านๆมาเลยเราก็จะทำกันโดยตรงเลยเราก็จะเจอปัญหาทั้งที่ว่าเฮ้ยเราซื้อหนูมาหนูไม่กินอาหารนะทำไมหนูไม่กินกินยังไงก็ไม่โตให้กินอย่างเงี้ยข้าวปงข้าวเปลือกข้าวโพดโหอย่างงี้กินแต่หัวอาหารที่เราอยากให้สารอาหารเขาให้การเจริญเติบโตของเขาเต็มที่เขาจะได้แบบผลิตลูกผลิตหลานให้เราดีๆเนาะแข็งแรงสุขภาพร่างกายแต่ปรากฏว่าทำไมเลี้ยงไปเรื่อยๆเอ๊ะอาหารที่เราให้กับกินแต่ข้าวเปลือกข้าวโพดแล้วก็หญ้ามันก็เลยทำให้หนูตัวนั้นนะคะค่อยๆผอมลงค่อยๆผอมลงบางตัวก็เกิดอาการเสียชีวิตเลยเพราะฉะนั้นในการที่หนูไม่กินอาหารมันก็เป็นปัจจัยหลักหรือว่าปัญหาหลักๆของคนเลี้ยงหนูเลยนะคะวันนี้ข่อหล่อก็เลยจะมาพูดในเรื่องของการจะปรับหนูแบบไหนเลี้ยงหนูแบบไหนให้เขากินอาหารแบบเก่งๆเก่งๆนะคะในส่วนของการปรับสภาพหนูให้กินอาหารเก่งๆนะคะที่นี่ก็จะเลือกปรับสภาพหนูตั้งแต่เด็กเลยในเรื่องของอาหาร การที่เราปรับสภาพหนูตั้งแต่รุ่นเล็กนะคะเราแบบเขาจะเป็นอะไรที่ปรับง่ายมากเลยจากที่พอหนูได้แยกหนูออกมาจากแม่เนาะก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องอาหารแล้วเพราะว่าเขาเริ่มโตเริ่มกินเองแล้วเราสามารถที่จะแยกออกมาแล้วก็หาอาหารให้เขากินเราอยากให้เขากินอะไรตอนนี้นะคะมันเป็นอะไรที่สำคัญมากก็ประโคมประโคมเข้าไปเลยค่ะอยากให้เขากินอะไรเก่งเพื่อแก้ปัญหาที่ว่าลูกค้าซื้อหนูไปเอ๊ะทำไมเขากินตัวอันนู้นไม่กินอันนี้กินอันนู้นกินอะไรอย่างเงี้ยข่อหล่อก็เลยรู้สึกมันเป็นปัญหาแบบโอ้โหใหญ่มากเลยก็เลยปรับเปลี่ยนในส่วนวิธีแบบนี้เลยก็คือการปรับสภาพตั้งแต่เด็กประมาณว่าให้เขากินหลายๆอย่างคือศึกษามาจากหลายๆฟาร์มเนาะบางฟาร์มก็ใช้หมูเล็กบางฟาร์มก็ใช้หมูขนาดกลางหมูใหญ่ใช้ปลาดุกกลางปลาดุกเล็กปลาดุกใหญ่บางที่ก็ใช้ไก่ไข่อย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับข้าวเปลือกข้าวโพดหญ้าอะไรเงี้ยมันก็เป็นหลักๆของประจำฟาร์มหลายๆฟาร์มแล้วแต่เรามาซีเรียสอีตรงที่ว่า หมูเล็กไก่ไข่ปลาดุกกลางเหล่านี้เพราะว่าบางที่ก็สะดวกแล้วก็จะเลี้ยงไม่เหมือนกันเนาะบางที่เขาแบบเหมือนประมาณว่าหมูเล็กมันแพงก็อยากจะใช้ปลาดุกกลางอยากจะใช้ไก่ไข่อันไหนถูกเราก็ต้องหยิบสอยเพื่อให้ตัวเองได้แบบลงลงทุนน้อยหน่อยได้กำไรสูงขึ้น <laughs> มันก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนขายเนาะก็อยากจะลดต้นทุน เพื่อที่ให้ตัวเองได้กำไรมากขึ้น <laughs> ก็เหมือนที่นี่ค่ะ การปรับสภาพหนูให้กินอาหารเก่งๆนะคะ เราก็เริ่มมีการทำมาก็หลังจากที่มีประสบการณ์เยอะมาก เราก็เริ่มมีการปรับสภาพหนูตั้งแต่เด็กเนาะเลือกสรรอาหารในส่วนที่ว่าหลายๆฟาร์มนำมาใช้ กลายเป็นว่าเอาหมูเล็กไก่ไข่ปลาดุกกลางโอ้โหผสมประโคมรวมรวมกันเข้าไปเลยก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วแบบประมาณว่าถ้าเกิดที่นี่ก็จะปรับสภาพตั้งแต่เล็กเนาะเราให้เขากินอะไรเขาก็จะกินแล้วก็ฝึกถ้าเกิดเขายังไม่กินอย่างเงี้ยวันแรกๆเราให้ไม่เยอะก็ให้เขาก็จะดมกลิ่นการที่เขาได้ดมกลิ่นทุกวันทุกวันสุดท้ายก็กินค่ะมันก็เลยทำให้เราแบบ รู้สึกว่าเฮ้ยหนูเรากินอาหารเก่งนะคะแต่พอแบบหลังๆมาเนี่ยลูกค้าซื้อหนูไปสิ่งแรกที่พูดกับฟาร์มของเราเลยหูหนูกินเก่งมากหนูก็เลยสรุปเฮ้ยมันกินอาหารเก่งอ่ะมันดีไหมอ่ะ <laughs> หรือว่ามันเปลือง <laughs> แต่ในส่วนนี้หนูก็แบบฮาๆอยู่คนเดียวนะคะคิดอยู่ในใจพอดีก็แอบปลื้มหน่อยพอลูกค้าบอกว่าซื้อหนูไปแล้วหนูกินอาหารเก่งนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำนะมันประสบความสำเร็จทำให้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องหนูไม่กินอาหารแบบให้อะไรเขากินเราสะดวกแบบไหนสะดวกหมูเล็กสะดวกปลาดุกกลางสะดวกไก่ไข่หรือว่าข้าวเปลือกข้าวโพดหญ้าอย่างเงี้ยคือสามารถให้เขากินได้หมดเลยมันก็เป็นอาหารที่เราสามารถจับต้องได้หลายๆที่สามารถซื้อได้ถึงต้นทุนแต่ละอย่างไม่เท่ากันแต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกที่จะ ให้หมูเล็กก็ได้ให้ปลาดุกกลางก็ได้ให้ไก่ไข่ก็ได้แต่ทุกๆอย่างนะคะราคามันไม่เท่ากัน แต่ที่สำคัญที่ข่อหล่อหยิบมาใช้หลายๆตัวเนี้ยถามบอกเลยนะคะเพราะว่าที่เนี่ยหมูเล็กมันยี่สิบสี่เนาะปลาดุกกลางก็ยี่สิบไก่ไข่ก็ตกโลสิบเก้าบาทพอเราเอามารวมกันนะมันก็ลดต้นทุนไปอีกการที่ทำให้เราได้เลี้ยงแบบเนี้ยหนึ่งเราได้กำไรสูงขึ้นแต่ถ้าเกิดเราไปใช้หมูเล็กอย่างเดียวล่ะโลละยี่สิบสี่บาทอะรวมกันแล้วมันก็ถูกลงแน่นอนดีดีต่อเราแน่นอนค่ะได้กำไรสูงขึ้นที่สำคัญทำให้หนูของเราน่ะกินอาหารเป็นหลายๆตัวเอ๊ะแล้วก็เพื่อนๆอาจจะถามนะคะว่า อาหารแต่ละยี่ห้อมันไม่เหมือนกันจริงๆไหมแต่ด้วยความที่มันไม่เหมือนกันก็จริงค่ะแต่ว่าเหมือนหนูที่เนี่ยหนูจะปรับให้เขากินเป็นหลายๆอย่างหนูคิดเพียงแค่ว่าลิ้นที่การที่เราให้เขาได้ลิ้มรสในอาหารหลายๆรสชาติาน มันเหมือนการที่เราไปพลิกลิ้นปรับลิ้นเขาให้เพื่อที่ตอบสนองในการกินอาหารหลายๆตัว หลายๆประเภท หลายๆกลิ่น การที่เขาได้ปรับลิ้นอยู่เรื่อยๆ ก็เหมือนประมาณว่าอาทิตย์นี้ช่วงนี้ฝนตกนะ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนอาหารได้ อันนี้ค่ะคือข้อดีถ้าเกิดเราให้เขากินเป็นหลายๆอย่าง อาหารแต่ละตัวแต่ละช่วงฤดูกาลฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อนอย่างเงี้ย การให้อาหารเราก็จำเป็นจะต้องใส่ใจด้วย เพราะว่าคล้ายๆว่าถ้าเกิดเป็นหน้าฝนอย่างเงี้ย อาหารบางตัวกลิ่นเขาพอโดนฝนเนาะมันก็จะมีผลกระทบมาเลยบางทีแมงวันเยอะ อาหารบางตัวบางทีหนูมันก็เหมือนคนนะคะพอหนูเขากินอะไรนานๆหลายๆอย่างเขาก็จะรู้สึกเบื่อบางทีมันก็จะทำให้เขาไม่โต เพราะว่าเขาเบื่อในอาหารตัวนั้นเนาะหนูก็จะมีการปรับเปลี่ยนอาหารอยู่เรื่อยๆอะเดือนนี้ใช้ปลาดุกกลางเยอะหน่อยใช้หมูเล็กน้อยลงใช้ไข่ไก่น้อยลงพอเดือนต่อไปอ่ะหนูเขาเริ่มเบื่อตัวนี้แล้วปลาดุกกลางเริ่มเหลือแล้วหนูก็ปรับเปลี่ยนไปใช้ไก่ไข่แบบหมูเล็กอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สลับเปลี่ยนกันไปแล้วส่วนในเรื่องของข้าวโพดอย่างเงี้ยเราก็สามารถดึงข้าวโพดแบบบดก็ได้แบบเม็ดก็ได้ใช้ข้าวเปลือกใช้หญ้าโอ้โหอาหารเขาเยอะมากเลยมันก็อยู่ที่เราว่าจะจัดสรรแบบไหนให้เขากินแต่ที่สำคัญที่เราจะคิดก็ตอนเด็กๆค่ะคือให้ให้เขากินไปเลยอยากให้เขากินอะไรเหมือนที่นี่ค่ะบางทีเนาะได้ขนมปังมาอย่างเงี้ยก็ยื่นให้เขาเขาก็กิน <laughs> มันก็ มันก็ง่ายๆนะคะคือขนมปังเราก็ยื่นให้เขาบางตัวที่ไหนที่เราเคยให้เขากินเขาก็กิน แล้วก็จะมีในส่วนของผักแต่ผักของหนูเนี่ยจะไม่เน้นเป็นผักตลาดนะคะที่มีสารพิษอย่างเงี้ยหนูจะไม่ให้คือถ้าได้ผักที่แบบน้ำปลูกอย่างเงี้ยมาหนูก็จะไปโยนให้ยื่นเอายื่นยื่น <laughs> หนูก็จะไปยื่นให้เขาในบ่ออย่างเงี้ยเขาก็กินได้แล้วส่วนถ้าเกิดมีอ้อยอย่างเงี้ยหนูก็พออ้อยโตปุ๊บก็เฉาะเฉาะเฉาะฟันฟันผ่ากลางปุ๊บเอาใส่บ่ออย่างเงี้ยค่ะคือเราอยากให้เขากินอะไรแบบปรับนิสัยได้เลยค่ะตั้งแต่เด็กเขาก็จะได้แบบปรับเปลี่ยนลิ้นเหมือนหญ้าค่ะเราจะให้หญ้าขนหญ้าเนเปียหญ้าอิสราเอลแล้วก็มารุโต้อย่างเงี้ยพยายามจะจะไม่ให้เหมือนเดิมตลอดบางทีก็อาทิตย์นึงอย่างเงี้ยพออย่างสมมุติว่าอาทิตย์นี้มารุโต้โตเราก็ตัดมารุโต้ให้เขากินหญ้าขนอย่างเราไม่ได้ออกไปเกี่ยวเนาะเราก็หยุดหญ้าขนเราก็เอาเนเปียหรือว่าหญ้าหวานอย่างเงี้ยใส่ให้เขาทุกครั้งเพราะฉะนั้นในการที่เราคัดสรรอาหารให้หนูกินตั้งแต่เล็กมันจะดีตรงที่ว่าเขาสามารถกินเป็นทุกอย่างกินอะไรก็ได้มีกลิ่นแบบนี้ทำให้เขาปรับลิ้นได้อยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ว่าจะกินเฉพาะข้าวเปลือกอะไรอย่างเงี้ยพอไปที่ไหนแล้วจริงๆข้าวเปลือกมันก็มีหลายหลายยี่ห้อหลายประเภทเนาะบางครั้งอะแรกๆหนูให้เนาะเขาก็ยังไม่กินหรอกพอเราได้ปรับเปลี่ยนแบบบางทีข้าวเปลือกอันนี้มันถูกลงนะเราก็จัดเลย <laughs> แต่เราก็ต้องให้โอกาสเขาครั้งแรกน่ะเขาอาจจะยังไม่กินสักสองสามวันเดี๋ยวกินเอง ยังไงก็กินค่ะ ถ้าเกิดเราปรับสภาพตั้งแต่เล็กอะเราแบบพอเราปรับสภาพตั้งแต่เด็กเนาะเขาสามารถเลือกหรือว่าจะกินอะไรได้ง่าย ๆ ขึ้น พอโตแล้วหนูก็จะไม่กังวลเลย เพราะว่าหนูที่เนี่ยทุกตัวหนูจะปรับตั้งแต่เด็กทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นความดุในเรื่องของอาหาร เพราะหนูถือว่า ความดุของหนูในเรื่องของอาหาร ก็เป็นปัจจัยหลักสำหรับคนที่ขายพันธุ์อย่างหนูเลยก็ขายเฉพาะพันธุ์ แล้วถ้าเกิดลูกค้าซื้อหนูที่ไปบอกว่าโอ้ยไม่กินอาหารไม่กินข้าวอะไรเงี้ย ลูกค้าก็ต้องถามเราตลอดเนาะเฮ้ยหนูมันไม่กินอันนี้อันนู้นนี้คือก็เราก็ถูกถามมาเรื่อยๆเรื่อยๆตัวสุดท้ายก็เลยหนูตัดปัญหา ที่จะแค่ปัญหาที่ต้นเหตุเลย แล้วก็หาจุดที่เราสามารถปรับสภาพเขาได้ เพื่อให้ปัญหาเหล่านั้นที่แบบโอ้หนูไม่กินข้าวหนูไม่กินอันนู้นหนูไม่กินอันนี้กลายเป็นว่าบทสุดท้ายคือสิ่งที่หนูทำน่ะ มันประสบความสำเร็จ คือพอหนูส่งให้หนูให้ลูกค้าเนาะแบบเอาล่าสุดเลยอย่างเงี้ยหุยหนูกินอาหารเก่งมากเลยเงี้ย <laughs> มันก็เป็นปลื้ม การที่เราทำอะไรแบบเราตั้งใจมากเลยแล้วเราทำสำเร็จนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยความสำเร็จของเรามันทำมาจากแบบที่เราคิดเองด้วยความคิดของเราโดยที่ว่าเราก็หาความรู้จากหลาย ๆ ที่พอบทสุดท้ายนะคะ เราก็จะต้องมาปรับเปลี่ยนให้มันเหมาะสมกับเอง เคล็ดลับวิธีในการปรับอาหารปรับสภาพหนูตั้งแต่เด็กนะคะ หนูขอย้ำนะคะ ปรับตั้งแต่เด็กนะคะ ถ้าเกิดเราให้เขากินอาหารตัวไหนตั้งแต่เด็ก เหมือนไม่ใช่ว่าเราจะฟิกตายตัวนะคะ ว่าให้เขากินตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อยู่ตลอดนะ การที่เราจะไม่อยากประสบปัญหาหนูไม่กินอาหาร เพราะฉะนั้นหนูแนะนำเลย เรามีอะไรเราอยากให้เขากินตัวไหนรับลิ้นไหนโอ้โหประโคมประโคมเข้าไปเลยค่ะ <laughs> ก็เหมือนคนแหละ กินอะไรนานๆมันก็เบื่อบางทีลิ้นกินเค็มมากลิ้นก็ตาย <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาแบบปรับเปลี่ยนหาอาหารแบบใหม่ๆให้เขาตลอดที่นี่ก็จะใช้หมูเล็กไก่ไข่ปลาดุกกลางข้าวเปลือกข้าวโพดเม็ดข้าวโพดบดแล้วก็หัวปลาบางทีก็ให้แบบ กากกากแบบกากมะพร้าวค่ะ มีอ้อยบางครั้งก็ให้มันสำปะหลังนะคะ แต่ว่าหนูจะไม่เน้นมากเพราะว่ามันสำปะหลังมันจะมียาบางตัวแบบถ้ากลัวหนูจะเป็นหมันแล้วก็จะส่งผลระยะยาว อันนี้ที่นี่ก็จะไม่ได้ใช้นะคะ ก็นานๆทีบางทีเก็บได้ก็จะสับแล้วก็ตากแดดก่อนแล้วถึงจะให้เขา ก็จะเป็นอ้อยแล้วก็จะเป็นหญ้าส่วนหญ้าที่นี่ก็จะใช้หญ้าหวานหญ้าเนเปียหญ้า ขน แล้วก็อะไรอีกคะหญ้าเนเปียหนูพูดถึงอย่างมารุโต้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็ใช้อยู่อย่างนี้ตลอด ส่วนข้าวฟ่างหนูก็ใช้นะคะ คือประมาณว่ามีอะไรเราหาอะไรได้สะดวกถูก หรือว่าได้ฟรีมากล้วยอย่างเงี้ยโอ้ให้หมดเลยค่ะ <laughs> เพียงแค่หนูจะเน้นแค่ว่าอาหารที่หนูให้เขาน่ะไม่มีสารพิษนะที่จะไปส่งผลต่อหนูในระยะยาวเช่นแตงกวาอย่างเงี้ยหนูก็จะไม่ให้เพราะว่าหนูเคยประสบปัญหาในเรื่องของการที่ทำให้หนูท้องเสียมาแล้วแล้วก็กู้ไม่กลับทยอยตายทยอยตายติดกันอย่างเงี้ยหนูก็จะไม่ใช้แตงเลยเพราะว่าแตงเขาฉีดสารพิษเนาะส่วนในเรื่องของผักผักหนูก็จะเน้นในส่วนที่ว่าปลูกเองผักกาดอะไรอย่างเงี้ยปลูกเองไม่ต้องฉีดสารนะหนูปลูกเนาะไม่ได้ใส่สารอยู่แล้วอย่างเงี้ยหนูก็จะให้เขาเป็นไงคะที่นี่ให้อาหารเยอะมันไม่ใช่ว่าเยอะนะคะคือรวมๆแล้วมันก็แบบมันก็ถูกคือทุกอย่างที่หนูทำน่ะหนูก็จะเน้นในเรื่องของต้นทุนด้วยแล้วก็ความสะดวกสบายแล้วก็เราสามารถหยิบสอยหาได้ตามหมู่บ้านตามชนบทของเราตามบ้านของเราเองหนึ่งถูกแน่นอนค่ะ <laughs> เป็นไงคะมันก็เป็นผลดีกับเราด้วยทำให้หนูเราแบบปรับเปลี่ยนลิ้นตลอดกินอาหารเก่งให้อะไรก็กิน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 แต่ที่สำคัญอย่าให้เยอะไปนะคะให้ในปริมาณที่ว่าหนูสามารถสามารถกินได้หนูน่ะก็จะมีความสุขตลอดกับหนูคือเหมือนประมาณว่าต้องคิดอาหารให้เขาอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยอันนี้อยากให้เขากินตัวนี้นะพอเขากินได้เขากินหมดโอ้โห <laughs> เราก็รู้สึกมีความสุขเนาะอาหารเราไม่เหลือแล้วเขากินหมดการที่เราเอาอาหารให้เขากินหลายๆอย่างมันไม่ใช่ส่งผลแค่ว่าหนูโตเร็วกินเก่งนะคะมันส่งผลต่อลูกค้าด้วยเพราะว่า ปัญหาลูกค้าหลักๆเลยก็จะกลัวในเรื่องของการที่หนูโครงสร้างไม่สวยตัวไม่ใหญ่อย่างเงี้ยและที่สำคัญก็ในเรื่องของการกินอาหารด้วยก็กลัวซื้อหนูไปไม่กินอาหารมันจึงจำเป็นสำหรับเรานะคะที่สำหรับคนขายพันธุ์เนาะถ้าเกิดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราไม่ดีซื้อไปครั้งแรกเราไม่กินอาหารมันจะส่งผลก็คือเอ้ยลูกค้าไม่กลับมาซื้อเราอีกนะเพราะว่าการที่เราขายหนูที่ดีหนูกินอาหารเก่งพ่อพันธุ์ที่ดีที่สวยไปที่อื่นก็โตอย่างเงี้ยมันจะทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อหนูเราอีกเหมือนของหนูค่ะ <laughs> อ่าเป็นยังไงนะจุดสำคัญนะคะในการที่ปรับสภาพหนูอันนี้คือสรุปนะคะสำหรับการที่เราจะปรับสภาพให้หนูกินอาหารเก่งหนึ่งเลยสำคัญมากต้องปรับตั้งแต่รุ่นเล็กนะคะเอาหนูออกมาจากแม่สองเราอยากให้เขากินอะไรเราสะดวกแบบไหนเราอยากให้เขากินเป็นหลายๆอย่างเราก็เลือกอาหารทุกๆอย่างที่เราสะดวกที่สำคัญเลือกในจำนวนที่ว่าตัวเองไหวไม่ใช่ว่าเลือกซื้อในราคาที่แพงแล้วก็กลายเป็นว่ามาถมมาถมค่าอาหารตัวเองขายหนูได้ซื้ออาหารซื้ออาหารอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าไม่ได้เลี้ยงตัวเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญในการปรับสภาพหนูให้หนูของเรากินอาหารเก่งๆแล้วก็จะทำให้เราขายหนูได้เรื่อยๆนะคะทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อหนูของเราตลอด เพราะว่าปัจจัยหลักๆไม่ใช่แค่ว่าหนูได้โครงสร้างพ่อได้โครงสร้างแม่แล้วโต การกินอาหารของเขามันก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าถ้าหนูซื้อไปแล้วไม่กินอาหารก็ผอมโซตาย ทำให้เราเสียเครดิตเสียชื่อเสียงเสียคุณภาพของเราไปด้วย มันก็จะทำให้เราแบบขายของไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ ปรับเปลี่ยนวิธีการกินอาหารของหนูและทำให้มันปัญหามันกลายเป็นไม่มีปัญหาเงี้ย มันก็จะดีกับฟาร์มเราด้วย แล้วก็ดีกับตัวหนู แล้วก็ดีกับเราทำให้เราขายของได้เนาะ <laughs> เป็นยังไงคะกับวิธีในการปรับสภาพหนูหรือว่าวิธีในการแก้ปัญหาหนูไม่กินอาหารตามสไตล์ข่อหล่อแข่แหล่นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้น ก็ติดต่อได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สาม ห้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง นะคะ เป็นเบอร์ข่อหล่อโดยตรงเองก็ยินดีแนะนำยินดีตอบคำถามให้กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อแชร์ประสบการณ์ของตัวหนูเอง ซึ่งมันก็เป็นประสบการณ์โดยตรงของหนูเองที่ปรับเปลี่ยนในการให้มันเหมาะสมกับตัวเอง เหมาะสมกับฟาร์มตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเองแบบทำให้ลูกค้าพึงพอใจในส่วนนั้นนะคะ ก็สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ สวัสดีค่ะ